ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆคนที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านครับ พบกับผม channel คนเลาะตกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆแวะมาตกปลาชะโดนะครับ ที่ลำเสียวนะครับก็จะเรียกกันว่าลำเสียว อุปกรณ์ที่ผมนำมาใช้ในวันนี้ในการตกปลาชะโดนะครับ ก็จะเป็นรอก เบอร์ที่ใหญ่หน่อยนะครับ เป็น เหมาะสำหรับงานงัดนะครับ เป็นรอก ชิมาโน่นะครับคาดิฟน่าจะเป็นเบอร์400นะครับ เบอร์400นะครับ เดี๋ยวมาดู เป็นคาดิฟเบอร์400นะครับ ส่วนคันนะครับคันที่ผมจะใช้ในวันนี้ เป็นคัน มัสตาร์ดแกรมนะครับ weight ใหญ่หน่อยครับ เป็น weight 15 40 lb นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ 15 40 lb นะครับ เป็น weight ที่ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวเลยครับ เหยื่อที่ใช้ในวันนี้จะเป็นเหยื่อสดนะครับ เหยื่อสดนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเขียดสดเช่นเคยครับ เป็นเขียดสดนะครับ ได้ประมาณนี้เขียดสดนะครับ โอเคครับเพื่อนๆไปลอดตกกันครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆจากเมื่อกี้เราเกี่ยวเหยื่อเสร็จแล้วนะครับ นี้ก็จะพาเพื่อนๆลงมาตกตรงหมายนะครับหมายวันนี้ก็จะเป็นหมายลำเสียวนะครับ เสียว หมายค่อนข้างกว้างครับ กว้างเลยแหละครับนะทั้งสองฝั่งก็จะมีฝั่งนี้ก็จะติดสะพานนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะหันกล้องไปดู ก็จะมีต้นเสียวนะครับ ขึ้นเรียงรายตามขอบ ของอ่างเลยนะครับก็ตามชื่อครับลำเสียวนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็มาลอตกกันครับ วันนี้เหมือนจะมี ร่องรอยของน้า ดักมองนะครับแต่ก็ยังมีปลาชะโดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะตัวใหญ่หรือเปล่านะครับ โอเคครับเพื่อนๆ พยายามตีไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เวลาผมบอกหมายตีปลาชะโดทุกครั้งก็ใช้เวลานานนะครับเพื่อนๆผมก็จะออกมาประมาณสักบ่าย 2 โมงนะครับ มีเวลาได้เลือกหมายนะครับบางทีไปเจอหมายที่ บางทีออกไปหมายนะครับ มัน ก็มีหลายอย่างนะครับเพื่อนๆอาจจะเจอ น้าๆกำลัง ทอดแหหรือกำลังตักมองนะครับ ก็ต้องย้ายหมายนะครับก็ต้องเผื่อเวลาด้วย ถ้าเจอหมายแบบนี้เพื่อนๆก็พยายามตีลงที่รกๆนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับกันสวะยังไงไม่หลุดครับ ตียัดลงไปเลยครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆพอดี เจอสิ่งที่ไม่คาดคิดครับเพื่อนๆเป็น ปลาชะโดนะครับกำลังจับคู่อยู่ เอาโอเคครับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าผมไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้นะครับกลัวเขาตกใจ เผื่อเขาไม่กัดเหยื่อนะครับ เดี๋ยวขอ กำลังกัดรังเลย สองตัวเลยครับนะ เอาแล้วครับ กัดเหยื่อแล้วครับ ลากสายแล้ว เหยื่อแล้วได้แล้วครับ เดี๋ยววัดเลยนะ โอ้แล้วครับเนี่ย อยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับเพื่อนๆโอ้ใหญ่แล้วครับ ใหญ่มากครับ ขอกล้องครับนั่นแหละ อยู่นะครับ
ไม่รู้ว่าหลุดหรือยังครับ
ตัวนี้น่าจะมีไซส์ครับ
ทุลักทุเลนะครับนะ
โอ้ ดึงสายออกเลยครับ โอ้ใหญ่ครับ ย้ำหน่อยย้ำหน่อย โอ้ลอกดังเลยครับนะ
เสียงลอกดังเลยนะครับ
เดี๋ยวมาดูตัวนะครับนะ พาไปดูใกล้ๆ
ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ อาจจะเป็นมุมกล้องที่ไม่ค่อยสวยนะครับนะ
เพราะว่าผมยืนตีอยู่ไกลมาก จะพาไปเล่นน้ำโล่งๆครับ เดินเลยครับ
เล่นเลย ออกประมาณนี้นะครับนะอุ๊ยกลัวกล้องหล่น ก็ตอนแรกนึกว่าจะไม่กัดนะครับ ผม
มาครับนะมาดูตัวครับ น่าจะเห็นนะครับ น้าเห็นตัวนะครับ ใหญ่มากครับ เดี๋ยวไปดูปลาข้างบนกันครับ ก็ โอเคครับนะ ในที่สุดก็มีตัวครับเป็นชะโดนะครับ ตัวนี้ชะโดดำนะครับ แต่ก็มีลายเขียวรู้สึกว่าจะเป็นชะโดที่กำลังกัดรังนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะปล่อยคืนนะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่ครับ ก็ตอนแรกนะครับผมมองดูอยู่มีชะโดจับคู่2ตัวนะครับ ผมพยายามตีลงนะครับแล้วก็แอบตี นะอาจจะเห็นนะครับตอนที่ผมนั่งแอบตีอยู่ ตอนแรกผมก็นึกว่าปลาจะไม่กัดนะครับ พอดีผมก็เขย่าเขย่านิดนึง แล้วเหยื่อมันหล่นลงครับหล่นลงจากไอ้ ต้นไม้พอดีนะครับแล้ว ปลาชะโดตัวนี้ก็ดูดเอาไปเลยครับ ใหญ่มากครับ ก็ ยังไงก็เดี๋ยวจะปล่อยคืนนะครับ ไซส์น่าจะประมาณ4โลได้ครับนะ4โล4โลถึงแน่ครับ นี้นะดูนะครับ ทั้งดำทั้งใหญ่ครับ เป็นปลาดำแบบนี้เป็นปลาที่กำลังจะกัดรังนะครับ กำลังสร้างรังครับ เมื่อกี้ผมมองเห็นเลยครับว่าปลากำลังสร้างรัง ก็ วันนี้รอดแฮวนะครับนะ เนื่องด้วยมาเจอชะโด จับคู่พอดีครับ เดี๋ยวจะรีบปล่อยนะครับเดี๋ยวเขาจะช้ำซะก่อน จะให้เขาไปวางไข่ต่อนะครับ ก็ โอเคครับนะ วันนี้รอดแห้วนะครับตัวนี้ผมขอปล่อยนะครับ ยังไง นะชอบคลิปนี้ ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่เพื่อนๆหรือพี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของช่องคนเลาะตกนะครับ ชะโดไซส์สวยครับ โอเคครับเดี๋ยวขอปล่อยนะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะปล่อยนะครับเพื่อนๆถ้าตกได้แบบนี้นะครับพยายามปล่อยให้ใกล้รังที่เขาทำรังที่สุดครับ เขาจะได้กลับไปทำรังต่อนะครับ เดี๋ยวให้ปลาพักเหนื่อยก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวปลาจะจมน้ำตายซะก่อนนะครับ ตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆตัวนี้ ตัวค่อนข้างใหญ่เลยครับ ขอมุมกล้องใหม่ก่อน มองเห็นนะครับเพื่อนๆ ขอปล่อยแล้วนะครับ ปล่อยตรงที่น้ำตื้นๆนะครับเพื่อนๆ เขาจะได้มีแรงพักนะครับ ไปดีก่อน ไม่ต้องรีบนะครับ อนุบาลเขาก่อนนะครับ ปฐมพยาบาลเขาก่อน เขาได้หาย น่าจะไหวแล้วครับ
โอ้ยเขาติดอะไร ไปแล้ว
กลับไปฝั่งเดิมนะครับ ที่ผมมองดูนะครับเขาก็จะกลับไปฝั่งเดิมนะครับ ฝั่งที่มีรังอยู่นะครับ ตรง ใต้พุ่มไม้ตรงนั้นนะครับ นะครับขึ้นไปจิบน้ำแล้วครับเมื่อกี้ ถ้าน้าตกได้แบบนี้นะครับ พยายามปล่อยให้ใกล้รังที่สุดนะครับ เขาก็จะไม่ไปไหนนะครับ แต่ถ้าเราเดินออกห่างรังมากปลาจะเหนื่อยนะครับ แล้วก็จะหารังไม่ค่อยเจอนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ เหนื่อยครับ ทั้งเมื่อกี้ขอไปด้วย ทั้งถือกล้องวิ่ง ทั้งเยอะปลาไปด้วย ทำให้เพื่อนๆอ่านไม่เห็นช็อตสวยๆนะครับ พอดีผมต้องแอบตกนะครับเมื่อกี้ เพราะว่าเขากำลังกัดรังอยู่นะครับ อยู่ริมไม่นี่เลย อยู่ริมต้นไม้ กลัวเขาเจอนะครับเดี๋ยวจะไม่สู้กันซะก่อน โอเคครับ ไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังนะครับ ท้ายก็มีผลงานมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยครับ เป็นชะโดไซส์ใหญ่นะครับ ชะโดคู่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ